สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืน Glock17 Gen 3 กระบอกนี้นะครับมาพูดคุยแล้วก็รีวิวกัน จับถือปืนทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัย นิ้วล็อกของกันครับปลดแมกกาซีน ทำการดึงสไลด์ ตรวจเช็คให้ดีนะครับว่าปืนกระบอกนี้ปลอดภัยไม่มีลูกนะครับ ดูให้ดี นะปืนปลอดภัยนะครับ Glock17 Gen 3 เป็นปืนที่เรียกว่าคลาสสิกของปืน Glock นะคลาสสิกมากๆนะครับ เป็นโมเดลที่สวยแล้วก็มีความลงตัวเนี่ยมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยจะถูกนะครับดูถูกมากว่าเป็นปืนที่รูปร่างเนี่ยไม่สวยเลย แต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่ดีแล้วก็สวยมากๆนะฮะ ด้านขวาของตัวปืนนะครับ ก็เรียกว่าเรียบๆนะเป็นแท่งๆเรียบๆเลยนะครับ ศูนย์ที่มากับตัวปืนนะครับ ก็คือเป็นศูนย์รูปตัว U ศูนย์หน้าแต้มจุดสีขาวนะครับ ศูนย์หลังก็ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ นะปืนกระบอกนี้เป็นปืนของคุณปั่นช่องกันอเบานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณปั่น ไว้ณที่นี้ด้วย การจับถือก็เรียกว่าด้ามเนี่ยมันเหมาะแล้วก็กระชับมือดีมากๆนะครับ แมกกาซีนเนี่ยสามารถบรรจุได้ถึง 17 นัดตามชื่อรุ่นนะครับ Glock17 บรรจุได้ 17 นัด นะใช้ลูกขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ 9 มม. นี่เลยนะครับ บรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืนแกรบนะครับ ใส่เข้าไป ชอบนะ จับถือแล้วก็ถนัดนะครับ ปกติเนี่ยผมจะจับแต่ Glock19 พอมาจับ Glock17 เนี่ยรู้สึกว่าความยาวของตัวปืนเนี่ยมันทำให้จับได้ถนัดมากขึ้นนะครับ ยิ่งดูยิ่งสวยคลาสสิกมากๆนะครับ ปืน Glock17 การดูแลรักษาเนี่ยก็ง่ายนะครับ ถอดประกอบง่ายมาก เคลียร์ปืนนะครับ ลั่นไกทิ้ง ดึงสไลด์ถอยหลัง นะ แล้วก็ปลดนะครับ ปุ่มล็อกสไลด์ ง่ายมากนะครับ ถอดประกอบเนี่ยแป๊บเดียว ชิ้นส่วนก็น้อยนะครับ ภายในก็จะเหมือนกับปืน Glock นะครับ ก็คือมีตัวสมอล็อกเข็ม กดยุบนะครับ เข็มจึงจะพุ่งออกไปได้ เพราะนั้นความปลอดภัยเนี่ย 100% แน่นอน ความยาวลำกล้องนะครับของปืนกระบอกนี้อยู่ที่ 4.49 นิ้ว ตัวสปริง recoil นะครับ เป็นแบบชั้นเดียว สไตล์ของ Gen 3 นะครับ จุดเด่นของปืน Glock ก็คือโครงปืนที่ทำมาจากโพลิเมอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับ น้ำหนักเบามาก การประกอบนะครับ กลับเข้าไปก็สะดวกสบายนะครับ ตอนขั้นตอนใส่ลำกล้อง ใส่ตัวสปริง recoil นะครับ เอาด้านที่มนเนี่ยอยู่ด้านหน้า ใส่เข้าไป จากนั้นก็จับนะครับ โครงปืนแล้วก็สไลด์เนี่ยให้เข้าตามราง จะมีร่องนะครับ แก๊ป เสร็จเรียบร้อย ดูแลง่าย รักษาง่ายนะครับ ถึงว่ามันคือปืนยอดนิยมนะครับ เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะครับ ที่คนเนี่ยนิยมใช้กัน น้ำหนักของไกปืนนะครับ ก็เดิมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 5.5 ปอนด์ reset ไกก็ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปยิงทดสอบนะครับ ดูเรื่องของความแม่นยำกับปืนกระบอกนี้ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
มาเดี๋ยวลองยิงนะครับ ชุดแรกดูนะครับ กับตัว Glock17 Gen 3 นะครับ ปืนที่คลาสสิกนะครับ สวยมากๆนะเหลี่ยมๆนะใช้งานง่ายนะครับ ยิงที่ระยะประมาณหนึ่งนะครับ ผมใช้การกะเอา เล็งไปที่หัวนะครับต่อเต่า นะลองดู ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ตัวกลุ่มกระสุนนะครับชุดแรกกัน อย่างที่บอกนะครับว่าใช้การกะนะเป็นการเดาเอา ยิงแบบนี้เลย นะครับ เป้าก็จะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเป้านี้ นี่นะครับอยู่ตรงนี้ อันนี้คือชุดแรกนะที่ยิงนะครับ เดี๋ยวซ้ำนะครับอีกสักชุดหนึ่งนะยิงให้ไวขึ้นนะครับยิงไปที่หัวเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้น จบนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน โอเคครับปืนปลอดภัยนะชุดที่2นะครับ ตามที่เห็นในเป้าเลย ชุดที่3นะครับมา เปลี่ยนจุดเล็งนะครับไปเล็งที่ตรงกลาง X นะครับตรงตัวนะ เดาๆเอา มา ปลดแมกกาซีนนะครับ เคลียร์ปืน ค้างดูนะครับไม่มีลูกโอเคร่างกายทิ้งปืนปลอดภัย ยิงกะกะดูนะครับเป็น ชุดที่3ของตัวGlock17 เล็งค่อนข้างยากนะครับก็คือผมกะว่าตรงนี้คือตัว X ผมก็ <laughs> เล็งไปที่เป้ากระดาษนะครับพุนไปเลย ไม่เห็นเลยนะครับทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับนี่คืออีกฝั่งหนึ่งจากการที่ใช้การเดาๆเอานะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะตัวปืนนะครับแม่นยำแล้วก็ยิงค่อนข้างง่ายนะครับ ทีนี้นะครับชุดนี้จะยิงGlock17นะครับโดยที่เล็งที่เป้านะครับรูปคนต่อเต่านะครับบริเวณหัว ยิงลองทำกลุ่มกระสุนดูนะครับว่าจะให้กลุ่มเนี่ยแน่นขนาดไหน นะลองดูนะครับ อ่ะมา พร้อมนะครับ ยิงช้าๆนะ ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับนี่นะครับกลุ่มกระสุนนะของตัว Glock17 แอบขึ้นมานะครับด้านมุมบนซ้ายนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงนี้โอเคนะครับค่อนข้างตรง อันนี้4นัดนะครับอยู่ที่ใกล้ๆกัน นะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาชุดนี้นะครับจะยิงที่ตรง X นะครับ กลางตัวนะเป้ารูปคนนะครับกับ Glock17 Gen 3นะลองดูนะ ไป ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับชุดนี้นะครับจะยิงมือเดียว นะ ทางด้านขวามือนะครับ5แล้วก็ซ้าย5สลับมือกันนะครับดูเรื่องของการควบคุม แรง recoil พร้อมนะครับ ยิงไปที่ตรงกลาง เปลี่ยนมือนะครับ ทางด้านซ้ายบ้าง โอเคนะครับยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ ก็ถือว่าสบายๆนะครับในการยิงนะด้วย Glock17 นะครับ Gen 3กระบอกนี้ ก็จบลงไปนะครับสำหรับการทำรีวิวแล้วก็ยิงทดสอบนะครับตัวปืน Glock17 นะครับ Gen 3กระบอกนี้นะ ชอบนะครับจับถือก็ชอบนะปกติเนี่ยผมจะยิงแต่ Glock19 นะอันนี้เป็น Glock17 นะครับ รู้สึกว่าสบายๆนะครับจับได้ถนัดมือมากขึ้นนะเพราะว่าด้ามเนี่ยมันยาวนะแล้วก็ระยะเล็งของศูนย์เนี่ยก็ง่ายนะครับถ้าเผื่อว่าผู้ยิงเนี่ยมีสมาธิที่ดีพอรับประกันว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยจะต้องกระจุกอย่างสวยงามแน่นอนนะครับนี่นะครับตัวปืนกระบอกนี้โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ